ครับช่วงหาได้ใช้เป็นนะวันนี้คุณโมนาเย็นบุตรจะพาไปหาความรู้ทางด้านการเงินนะครับก็มีการวางแผนต่างๆไม่ถูกหลอกพูดง่ายๆ
ค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเวลาที่เรามีปัญหาอะไรเราก็ไปเรียกร้องกับผู้คุ้มครองผู้บริโภคได้นะคะแต่ว่าในเรื่องของการเงินนี่บางทีก็มึนเหมือนกันไม่รู้จะไปหาใคร
ใช่ฮะ ครับตอนนี้เขาก็มีศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินด้วยนะวันนี้ก็จะมาให้ความรู้ต่างๆด้วยนะครับเป็นยังไงไปติดตามได้ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
เมื่อกี้ก่อนตรงทางเข้าของสคงเนี่ยนะครับผมเดินเข้ามาผมเห็นเป็นเหมือนแผ่นพับเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องของการเงินด้วยอยากให้ท่านผอแนะนำหน่อยครับว่าแผ่นพับนี้ให้ประโยชน์อะไรบ้างเราจะสามารถไปหาได้ที่ไหนฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเอาแผ่นพับให้ดูดีไหมคะ
อ่าได้ครับนี่เลยนะครับมาเป็นเล่มเลยแล้วก็แผ่นพับด้วย
อันอันนี้คือ อันนี้คือ booklet นะคะที่ที่กล่าวถึงเล่มนี้จะเป็นเรื่องภัยทางการเงินที่เล่า
ครับ อ่าครับ
เล่มนี้เนี่ยจะเล่ามีตัวอย่างให้ดูเลยค่ะว่าว่ามีภัยทางการเงินแบบไหนบ้างเดี๋ยวอย่างเช่นจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เนี่ยมันก็จะมีพวกพวกแก๊ง call center แล้วก็จะบอกเลยว่ามุกเด็ดของเขามีมุกอะไรบ้าง อ่าที่เขาใช้ใช้กันเวลาเขาโทรหาเราอะค่ะ
อ๋อ ที่เราเห็นตามข่าวเนี่ยนะฮะว่าเจอหลอกประเภทแบบไหนยังไงเข้ามา
ใช่ค่ะ หรือสมมุติว่าเออเป็นเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตภัยทางภัยทาง อินเทอร์เน็ตมันก็จะมีบอกเลยค่ะว่า
ครับ
เขาหลอกมีเมลมาหาเราเช่นอะไรบางคนมาขอแต่งงานก็มี
ฮะ
มีค่ะมี
จริงเหรอฮะมาขอแต่งงานเพื่อมาหลอกเอาเงินเราเนี่ยนะฮะ
มี เพราะว่ามันก็จะมีวิธีเหมือนกับว่าเป็นฝรั่งสมมติติดต่อกันผ่าน Facebook ไม่เคยเจอหน้ากันนะคะก็ส่งรูปหล่อๆของเขามา แล้วก็บอกว่าเออคุยกันไปสักพักก็มีความสนใจรักจริงอยากจะย้ายมาอยู่
เออ ครับ
ที่เมืองไทยเขาก็จะโอนเงินมาซื้อบ้านช่วยเปิดบัญชีในชื่อคุณเนี่ยให้เขาหน่อยเขาจะโอนเงินเข้ามาเราก็ดูว่าเออมันก็บัญชีเราทุกอย่างไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมคะ
เออ
เขาก็จะบอกเขาโอนเงินมาแล้วแต่ตอนนี้มันติด
ครับ
ติดเกณฑ์เกณฑ์แบงก์ชาติบ้างเกณฑ์นู่นเกณฑ์นี่บ้างต้องเสียภาษีบ้างคุณต้องส่งเงินก้อนนี้กลับไปก่อนแล้วคุณจะได้เงินก้อนใหญ่มา อ่าก็ตกเบ็ดไปใช่ค่ะ
อ๋อเราก็ต้องส่งเงินให้เขาตกไปเรียบร้อย
เป็นเหยื่อ
บางคนเข้าข้างตัวเองคิดว่าตัวเองสวยอีกนะมีคนมาจีบ
อ่าประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะอาจจะโดนหลอกได้
<laughs> ใช่ค่ะเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องภัยออนไลน์ต่างๆการโกงทางอินเทอร์เน็ตที่เราไปดาวน์โหลดคือบางทีเราเป็นเราถือบัตรเครดิต
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็เห็นแวบๆแวบๆว่าเออถ้าคนถือบัตรเครดิตนี้มีโปรโมชั่นนู้นนี่นั่นอ้าวคลิกปุ๊บ
อืม
อ่าไวรัสโทรจันก็โหลดเข้ามาอยู่ในคอมเราตอนเราที่จะใช้บริการโอนเงินทางอินเทอร์เน็ต
ฮะ
เวลาเราคีย์ password อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เห็นเราหมดนะคะอยู่ในนี้หมดเลยก็ถ้าสนใจก็ดาวน์โหลดหรือว่ามาขอเราก็ได้
นี่นะฮะรู้รอบเรื่องการเงินอันนี้รู้รอบระวังภัยนะครับ
ระวังภัยค่ะ
มีอะไรอีกครับที่น่าสนใจ
ทีนี้ เล่มนี้ก็เป็นเรื่องวางแผนทางการเงิน
ครับ
ที่เมื่อกี้บอกว่าคนไทยมีปัญหา ว่าไม่ได้ออมก่อน อันนี้ก็จะบอกวิธีการว่าทำไงเราถึงจะเหลือเงินออมได้บ้าง
ครับ
ก็เริ่มจากจดบันทึกรายรับรายจ่าย
อ๋อ
เพราะคนเราเวลาไม่จดเราไม่รู้ใช่ไหมคะ
ครับ
สมมติเรากินกาแฟวันละสามแก้ว
ครับ
เดือนหนึ่งก็
ซัดเข้าไป สามร้อย เลยครับ ถ้าเกิดแก้วละร้อยนะ
อ่าใช่ใช่ไหมคะ
มียี่ห้อหน่อย
อ่าใช่ไหมคะเพราะเคยบอกเพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟังว่าแฟนเขากินกาแฟทั้งเดือนจ่ายไปประมาณ สามสี่ พัน เพราะว่ากินสตาร์บัค
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยค่ะเราไม่รู้หรอกจนกว่าเราจะจด แล้วถ้าสมมุติเราเริ่มรู้ว่าเราต้องการลดค่าใช้จ่ายบางอย่าง
อืม ครับ
มันสามารถดูได้จากตัวบัญชีรายรับรายจ่ายของเราเนี่ยแหละค่ะว่า
ซึ่งจะทำยังไงนี่ก็มีหน้าตาให้ดูเลยใช่ไหมครับ?
มีหน้าตาให้ดูเลยค่ะว่าจดรายวันสรุปยังไงทำบัญชีทรัพย์สินหนี้สินยังไงแล้วก็ให้เราจดค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อาๆ ครับ
และรู้จักตั้งเป้าหมาย
ครับ
สมมุติว่าเราอยากจะ
อืม
เราอยากจะอ่ะสมมุติว่าเราง่ายๆ เราอยากจะพาลูกไปเที่ยว
ครับ
ก็เป็นเป้าหมายระยะปานกลางสมมติ เราจะเก็บเงินเท่าไหร่อย่างไรดี
อ๋อ
มันก็จะมีขั้นตอนวิธีการบอกไว้อะค่ะว่าควรจะตั้งเป้าอย่างไร
ครับ
แล้วก็ควรจะปรับเป้าไหมด้วยวิธีอย่างไรก็ใช้
อืม มีวิธีการวางแผนการเงินส่วนบุคคลได้ด้วยในเล่มนี้นะครับ
ดูจาก รวมไปถึงถ้าคนจะเกษียณแล้วอยากรู้ว่าตัวเองต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็มีอยู่ในเล่มนี้ด้วย
โอ้โฮตายแล้ว เล่มนี้ผมต้องขอนะครับ ผอ. ครับ
อ่าได้ค่ะ
<chuckles> มีเล่มไหนอีกครับ? <chuckles>
อันนี้ก็เป็นเรื่องสิทธิ์ที่เมื่อกี้เล่าอะค่ะ ว่าคนเราจะเข้าไปใช้บริการทางการเงินเราต้องรู้สิทธิของตัวเองแต่ก็มีหน้าที่ด้วย
อืม ๆ ครับ
นะคะ
รู้เรื่องรอบสิทธิ์เนี่ยนะครับ
สิทธิ สิทธิก็จะบอกเลยอย่างว่าสิทธิที่เราจะได้ต้องได้รับข้อมูลครบถ้วนถูกต้อง
ครับ
ก่อนที่เราจะใช้บริการเขาต้องให้ข้อมูลเรา
อืม
อ่าเสร็จแล้วเขาก็ต้องให้เราเลือกได้อีกนอกจากให้ข้อมูลแล้วไม่ใช่บังคับ ให้ข้อมูลเสร็จไม่ได้คุณต้องเลือกอันนี้ไม่ได้ เราเลือกได้นะคะ อย่างอิสระ
ครับ
เราร้องเรียนได้ถ้าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม
เออ
แล้วก็เรามีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยด้วย
ๆ ๆ ๆ
ถ้าเราเกิดความเสียหายจริงนะคะ จากการกระทำของเขา
นี่เหมือนเป็นสิทธิพื้นฐาน แต่ที่คนไม่รู้เลยนะครับ
คนไม่รู้ใช่ค่ะ แต่มีสิทธิ์ก็มีหน้าที่ด้วยนะคะ หน้าที่ก็คือเหมือนอย่างเหมือนที่เมื่อกี้เล่าเรื่องโอนเงินผิดนะคะจริงๆใครผิดคะเราใช่ไหมคะ
ครับ เราผิด เพราะเรากดเลขผิดนะครับ
ใช่ค่ะ เรากดเลขผิดเขามีเช็คให้แล้วใน เอ ที เอ็ม อ่ะมันจะป๊อปเตือนเลยว่าเลขที่ถูกไหมแล้วมีชื่อขึ้นมาด้วยอ่าแต่ตอนเรากดเราตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดน่ะอย่างรวดเร็วผิด
ชื่อถูกไหมเออ ครับ นี่ก็เป็นหน้าที่นะครับ
นะคะแล้วก็มีหน้าที่ว่าหน้าที่เราเรามีหน้าที่อะไรบ้าง ต้องวางแผนทางการเงิน
อือ ๆๆ
เพราะถ้าไม่วางแผนทางการเงินมันก็จะมานำมาสู่ภาระหนี้สิน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ตามมาได้เหมือนกัน
ต้องเข้าใจรายละเอียด สมมุติเราจะไปเซ็นคนก็มีหลายคนที่ร้องเรียนมาค่ะบอกว่าเนี่ยเขาเปิดผลิตภัณฑ์เงินฝากอันนึง
ครับ อืมๆ
ทำไมเขาต้องมาเสียค่ารักษาบัญชีขั้นต่ำปรากฏว่าไม่ได้อ่านค่ะเขาบอกแล้วว่าดอกเบี้ยจะสูงอย่างนี้
อ๋อ
คุณจะต้องมีเงินขั้นต่ำอาจจะสัก
ครับ
สองพัน ห้าพัน ไม่ทันดูไปมาเงินตัวเองต่ำกว่านั้นร้องเรียนมาค่ะ
อืม
เราก็ถามว่าแล้วตุ๊ดได้อ่านไหมเนี่ยตอนตอนตอนแรกอันเนี้ยมันก็เป็นหน้าที่เราค่ะว่าเราต้องอ่านก่อน
ครับ
ต้องติดตามข่าวสารต้องเปรียบเทียบข้อมูลเพื่อเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา
เออๆครับ อ๋อ
อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราแบบ สรุปมาให้ดูว่า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทั่ว ๆ ไปที่ควรจะรู้
ฮะ
เช่นผลิตภัณฑ์เงินฝากมีอะไรบ้าง
อืม
ฝากประจำ Step Up อ่าโฆษณา สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด
ใช่ครับเห็นมีหลายแบงค์ทำอยู่เหมือนกันฮะ
แต่แต่ไม่ใช่ถูกไหมคะ เราต้องดู อัตราเฉลี่ย
อ๋อผมก็นึกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไปเรื่อยๆไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะอันเนี้ยเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่เรามองว่าเป็นเล็ก
นั่นเป็นเฉลี่ย
ๆ น้อยๆซึ่งประชาชนอาจจะละเลยไป
อืมอืมอืมฮะ
นะคะ ก็อยู่อยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดเลย
แต่ละเล่มนี้ผมก็ขอเหมือนกันฮะผอฮะ
ได้ได้ค่ะยกให้ค่ะ
มาเล่มต่อไปเลยครับ
อันนี้เล่มนี้เป็นเล่มเรื่องเอ่อคิดก่อนเป็นหนี้อันนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นหนี้ยังไงถึงจะมีความสุข
ครับ
เราก็จะเริ่มเล่าเลยค่ะว่า
อืม
ก่อนตัดสินใจเป็นหนี้เนี่ยต้องคิดก่อนนะ มันจำเป็นหรือเปล่า
ครับ
รอได้ไหมอ่ะบางคนเราอยากได้จริงๆ แต่สมมติเรารอเก็บเงินสักสองสามเดือน อาจจะไม่ต้องเป็นหนี้ถูกไหมคะไม่ต้องเอาเดี๋ยวนี้แต่บางคนไม่ได้ของอยากได้วันนี้ต้องต้องซื้อเลยเนาะ
อืมอืม ครับ อืม เออฮะ
ก็รูดบัตรเครดิต เสร็จแล้วจ่ายขั้นต่ำ โดยไม่รู้ว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทราบไหมคะเนี่ย
อืม มันวิ่งเร็วมากเลยนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่จ่ายตามเวลาเราจ่ายต้องเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สูงจังเพราะฉะนั้นควรจะโปะให้หมดไม่ควรจะค้างแล้วไปจ่ายแค่ขั้นต่ำใช่ไหมฮะ
ถูก ใช่ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือก็คือสิ่งที่เราพยายามเล่าให้ฟังในเนี้ยค่ะ
อ๋อ นี่ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเหมือนกัน
เป็นเรื่องใกล้ตัวเหมือนกัน สินเชื่อที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ยที่เขาพูดกัน
ครับ
เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม แอล อาร์ มันคืออะไรกันนะ
อ๋อ
อัตราดอกเบี้ยรถยนต์ที่เขาบอกต่ำมากเลย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีต่ำไหมคะ
ครับ
แต่นั่นเป็น flat rate จริง
ต่ำครับ
ๆแล้ว
คงที่เรื่อย
จริง ๆ แล้วไม่ลดต้นลดดอก
ๆโอ้โห
กู้รถอะค่ะ กู้รถก็คือ อัตราดอกเบี้ยไม่ลดตามเงินต้นที่เราผ่อนไปแล้ว
ซึ่งต่างจากดอกเบี้ยบ้านนะฮะ
ซึ่งต่างจากดอกเบี้ยบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ในนี้เขาก็จะบอกไว้
อืม ครับโอ้ดีจังเลยฮะ
เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะเล่าถึงเรื่องตัวบัตรเครดิตอย่างที่บอกอะค่ะว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง
ครับ อืมอืม
เวลาเราไปจ่ายต่างประเทศ
ครับ
จะมีค่าอะไรเพิ่มเติมเข้ามา
โดนชงโดนชาร์จอีก
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับอ่า
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่อง ส่วนเล่มนี้ก็เป็นเล่มสำหรับคนที่ชอบอ่านน้อยๆก็คือจะสรุปของสี่เล่มนี้เป็นแบบแตะนิดหน่อยนิดหน่อย
ครับ
เพราะจริงๆเราออกเล่มนี้ก่อนค่ะ
อืม
ปีที่แล้วแต่ปีเป็นเล่มแรกแต่เรามองเห็นว่าหลายเรื่องเนี่ยมันมีรายละเอียดของมัน
สรุปเป็นเล่มแรกเลย
เราก็เลยมาออกเป็นสี่เล่มใหญ่
ครับ แหมถ้าเกิดจะขอคู่มือทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเล่มก็ดีเป็นโบชัวก็ดีนี่จะมาขอได้ที่ไหนบ้างครับผอ
ก็ส่งเป็นจดหมายเป็นซองเปล่าอะค่ะ
ครับ
ติดสแตมป์สิบห้า บาท และวงเล็บมุมซองว่าขอหนังสือ หรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็ slash เอฟ ซี ซี
ครับ
แล้วก็จะมี e-book อยู่ ถ้าถ้าไม่ต้องการเป็นเล่มก็ดาวน์โหลดอ่านได้เลยแต่ถ้าอยากอ่านแบบนอนอ่านนั่งอ่านแล้วก็ขอมาได้ค่ะ
อืม ครับเดี๋ยวถ้าสงสัยเรื่องไหนเป็นพิเศษก็โทรมาที่
ก็โทรมาได้ได้ค่ะ
call center พี่ๆ call center นี่ตอบได้ทุกเรื่องเลยเหรอฮะ
ก็ได้ค่ะได้ เราก็พยายาม
อ๋อ
train ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่อยู่ตามต่างจังหวัดนี่โทรไปหรือว่าจะไปหาที่ศูนย์ได้ที่ไหนบ้างฮะ
คือจริงๆเบอร์ สิบสอง สิบสาม เรามันเป็นเบอร์ที่ run โดย auto อยู่แล้ว ถ้าเขาดูว่าจดทะเบียนที่ต่างจังหวัดก็จะถูกโอนสายไปที่สาขาเราที่ต่างจังหวัดอยู่แล้ว
ครับ
เรามี สามสาขา
อืมที่ไหนบ้างครับ
มีสาขาขอนแก่น เชียงใหม่ แล้วก็หาดใหญ่
อืมซึ่ง
ทั้งสามสาขา
สามสาขานี้ก็สามารถไปขอ
นี้ก็สามารถได้ค่ะขอหนังสือได้เหมือนกัน
หนังสือได้ด้วย อา
เวลาร้องเรียนก็โทรไปหรือไปที่สาขาได้เลยเหมือนกัน
ครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ท่านผอฝากถึงศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหน่อยนะครับว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์อะไรจากการใช้บริการศูนย์นี้บ้างครับ
ก็ถ้าเกิดมีเรื่องร้องเรียนก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ศูนย์เราได้ ถ้าเกิดติดต่อกับศูนย์เราเนี่ยก็ผ่านได้หลายช่องทางนะคะ หมายเลข สิบสอง สิบสาม ก็ได้ หรือแฟกซ์ก็ได้ ถ้าแฟกซ์ก็ ศูนย์ สอง สอง แปด สาม หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หรือว่าจะมาด้วยตนเองที่แบงก์ชาติที่บางขุนพรหมหรือว่าที่สาขาเราทั้งสามแห่งก็ได้ นอกจากนั้นเราก็มีข้อมูลความรู้ดีๆอะค่ะ ถ้าคนที่ชอบเล่น Facebook
ครับ
เราก็มี Facebook ของสคงเหมือนกัน ซึ่งในนั้นเราก็ให้ความรู้เป็นทิปต่างๆอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ทุกเรื่องที่เราบอกเนี่ยค่ะ เราก็ทำเป็นทิป
ไปกดไลค์ได้เลยนะฮะ
ไปกดไลค์ได้เลยค่ะ แล้วก็จะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปแชร์กันกับเพื่อนๆ
ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของการเงินเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ให้ทันและต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ให้ดีวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับผู้อำนวยการของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินคุณชนาธิปนะครับขอบพระคุณครับผอ.ครับ
ค่ะ